สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับ ที่หมายบ่อสัก เมื่อกี้น้าบังมานั่งตกนะครับ ตกแบบอ่าตกลอยนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ ดู บริเวณนี้นะครับ จะมีกิ่งไม้อยู่บริเวณนี้นะครับ ห่างไปประมาณทักสามเมตรกว่าๆจะมีกิ่งไม้อยู่ ถ้าตกแบบ พาลานไม้ตายนี้ตกไม่ได้นะครับ ในระยะสามหกหรือว่าระยะสี่ห้าตกไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาตกแบบลอยนะครับ ลึกประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ เมื่อกี้ก็ได้สามตัวแล้วปลาสร้อยนกเขาแล้วก็ปลา เอ่อปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนสองตัว โอเค ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ เดี๋ยวลองมาชมกัน ว่าจะเข้าดีหรือเปล่า ตกในระยะสามหกนะครับสองตะขอ ตะขอเบอร์สาม นี่ตะขอเบอร์เล็กๆนะครับ ปั้นจีบสักหนึ่งขอ แล้วก็มิดสักหนึ่งขอนะครับ ปลาเริ่มเข้าเมื่อกี้ ที่มาตกตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็น ร่มไม้จะได้นั่งสบายหน่อย อ่ะไป เมื่อกี้ลงปุ๊บก็กินนะครับ ถ้าปลาข้าวฝูงนี่ก็โอเคเลย ไหลลงไปแล้วโอ้โห ปลาสร้อยนกเขานะครับ ตัวใหญ่ นี่นะครับ โอ้ติดติดกิ่งไม้ ติดกิ่งไม้ติดกิ่งไม้ โอ้โหเรียบร้อยนี่นะครับ ไซส์สวยไซส์สองสามนิ้ว นี่ สวยๆสายติดกิ่งไม้ซะแล้วนะครับ ไป ติดกิ่งไม้ซะแล้วอุ้ย
เขาที่ไม่เดี๋ยวนู่นนะหอนู่น
ได้ ป่อนก่อนนั้นไปเลยจ้าลูก
เออ นุ่มไปกุด ตรงนู้นบ้านเราลุ่มเรา
ทีเนี่ย
ทางโบ้เลย
กินแหละลุงเออลูกเพียน นี่ปลาตะเพียนนะครับ
ลูกงอมจ้ะ
อะ นึกว่าลูกเพียนไม่ใช่เนาะ ห้างเรื่องเรื่องเรื่องนี้ต่อ
เอา เปลี่ยน
ลูกเพียนอ่ะ ปุ่นนี่ตอดลุงร้อย อ่ากลางกันแล้ว ตั้งไหมตั้งไหม
ก็จังก้องอะไรที่กุ้ม
โอ้โหนู่นตั้งได้วันก่อนลุยลุงเหรอไอ้น้อง นู่นมาตั้งที่ตรงนั้น
จังก้อง
กับก็เรียกอะไรร้อนแกร้อนอ่ะ
แก่นร้อน
กับ ที่ก้มได้ได้กัน
โอ้กลางรื่นเลย เดี๋ยวทุกเรือน กลาง นี่ตังไอ้ช่องคืนเดี๋ยวไม่ดูดิ สามคืน ลูกปั๊มมันไม่ตันหนาว
มัน อ๋อ เจ็ด
มันโจกันลูกปั๊ม
ลูกปั๊มตั้งได้กี่คืนได้ลุง
ว่าคืนแล้วว่าไงหนาว
อืม ตัวเตนี่เราน้ำลึกเกิน
อืม
ลงเที่ยวเที่ยวลีดลงไป
ลงแล้ว กัดก็ไม่เคยโทรลง ก็ลงอยู่คนเจ้า
โอ้ อยากไม่ตันลุงเอ้ย ตกปลา วันก่อนผมนั่งตกอยู่ตรงนู้นคนนั้นมันถึงจัดได้บอม <laughs> กินเลยลุงเอ้ย อืมเปิดเงียบกว่าได้ต่อได้นี่ลุง
เออ
อ่ะมันกินอยู่มั้ง ดีว่าหนังเงียบลุง ชอบนี่เด็กๆกินแต่ตากแดดไม่ใหญ่มวกมันใจกัน กินเลยล่ะลุงเอ้ย
มันป้อมป้อม
มันเอียด
ไม่หมุนตัวเต้า
เออตัวนี้ปวดได้อ้วนนะกี้
เออเต้ามันเลยปี้
นี่โตดแต่ว่ายัยว่านี่ตะกี้จับจับจำที่นิ้วนะลุงนะปวดได้เก่งนะ
เออ
ปันตาตานี่เปล่า
ทอดนะ
แต่คนนี้มากมากลัวอยู่ทางหัวแต่เรา
ปัญหานี้
เอาติดเลยลุงเอ้ยกี่โก้มออเพียน
พี่
เฮ้ย สวยสวยสวย นี่ตาอ้วนๆปะเนี่ยลุงพาน
เออ
นะ นี่ปะนี่ปะเด็กเก่ง ส้ม ใส่ปักตักร่องลู <laughs> มันก่อนเอาไปแกงไอ้นู่นลุง แกงกับไอ้ลุงมองเบาร้อยดิมกัน
ไม่น่านที่นี่แต่นั้นไม่
ไม่นานที่
ถ้าตกได้ไม่ได้ยืด
ผมมาถึงนี้สักตี เก้าได้มาไม่ใช่ ปีเก้าได้นะ บางที่มานางเบอร์ไม่ใจได้ตัวลุง ปลามไม่ก้าว
เอา
บางที่ไอ้ได้มานี่ ลุกนี่
คิดเร็วต่อได้อะไรตวงดูตามเออต้องดู
ไปแล้ว
เออตามโลมาดู
โอ้ ตกใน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 ตัวไหนเนี่ย
ไม่เก็บตั้งบัน
อ๋ออ๋อได้ละลุงเออตัวเอียด
พี่กุ๊บนะ
กี่ก้มตัวนี้กี่ก้มเกี้ยว ติดกลางลุงก็ไม่ใหญ่กาปากโอ้กาปากกาปาก ตัวเอียด ตัวเอียดก็เอา ต่อได้หมดลุงเออ
อย่าไม่ยก
ลุงหนังบนทุ่งนี้ลุง
อ้าวไม่อืม
ได้ได้ได้อ๋อลุงอ๋อนี่หนังบนนี้แค่เอวลุงอ๋อแต่หนังได้บนนี้ หนังได้ลุงหนังข้างบน ได้แล้วลุงเออโอ้ กี่ก้มนี่มันจะแปลง ปานนะลุง กี่ก้มเกี้ยว
มันนะพอต่างกองที่ก้มเที่ยวเป็นกลางเดิน
นัดนี้รวยลุงเอ้ยเลยอืมปานเลย นัด
เป็ดนี่ กี่กุ้มเห็น
กลัวเป็ดแต่ตอนนี้ลุงนะ
มัน
ร้อย
ไม่มาไม่จ่ายว่าว่าลบเร็วมันไม่จ่าย
เออบางทีก็นาทีที่บางทีอาจจะรีดเวลาไป
เออ
เอาลุงเอา <laughs> เหลือเหลือกี่ก้ม กี่ก้มเกี้ยวติดกลางกับติดปากอ่ะ เออกาปากกาปาก เหยียดก็เอาตอด กินมีอาการมีอาการมีอาการโอ้ยโดนโอ้ย นี่ปากขี้ขมนะครับนี่ ใส่สวย ใส่สองนิ้วสามนิ้ว โดนปากบนนะครับเต็มเต็ม ใช้เพชรเล็กๆนะครับเพราะว่าปลาช่วยนกเขาปากมันเล็ก จะได้พอดีคำเอาไปต่อ อุ้ยไหลไปเล็บไหลอุ้ยดูนะครับมันพุ่งนะครับรุ่งต้องงัดให้เร็ว ไม่งั้นนี่ เข้าไปใน ต้นหญ้านะครับมันมีต้นหญ้าอยู่แนวๆนี้ เข้าไปในต้นหญ้าได้เรียบร้อยเลย โดนปากบน ไป เช่น อือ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  ใหญ่นะครับตัวนี้นี่ โอ้โห ติดต้นไม้ติดต้นไม้ มาดูตัวนี้นะครับ ไซส์น่าจะ <laughs> สี่นิ้วได้มั้ง แรงนะครับตัวนี้เมื่อกี้พุ่งเลยนี่ดูนะครับโอ้โห เมื่อกี้ไซส์ขนาดนี้ได้นะครับพุ่งงัดไม่ทันพุ่งเข้าไปกอหญ้าเรียบร้อยเลยหลุด ตัวนี้ก็โอเคนะครับ โดนปากล่าง ไป นี่ ไปกันต่อ ไปแล้วต้องเร็วต้องเร็วโอ้โหขี้คุมเขียว อีกแล้วนี่นะครับ ไซส์สวยโดนปากบนเลยตัวนี้ ปากบนทุกตัวอุ้ย นี่ ไซส์สวย ไป มีอาการนะครับไหลลงไปไหลลงไป ไหลลงไป ไหลลงไปโอเคอูนี้นะครับ โอ้โห size big อีกแล้วนี่มาดูมาดูมาดู size big อีกแล้ว นี่โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับ นี่ ดู นี่ สามนิ้วสี่นิ้วนะครับ หรือว่าขวาเกือบฝ่ามือ ตัวเดียวอลังการ โดนปากบนนะครับ ตกแบบ แบบลอยนี้มันส่วนมากจะเห็นอาการเร็วแล้วก็วัดข้าวเต็มปากนะครับโอเคสุดยอด ไป ลงถุงไปซะ ไหลลงไปแล้ววาย นี่ ปลาลำปำนะครับ ไซส์เล็กๆเดี๋ยวจะปล่อย เล็กๆเล็กๆไม่เอา
ได้มั้งเลยไหมครับ
<laughs> ได้รักตีตัวตีเก่งเลย เอาออกมีอาการแล้วมีอาการแล้ว ไหลลงไหลลงไปอู้ย มันพุ่งเร็วนะครับ แม่ ไซ big มาอีกแล้วไซ big มาอีกแล้วนี่นะครับโดนปากปนเต็มๆเลยนี่ไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ ย่อยจริงๆขี้ขม ขี้ขมเขียว บันเทิงเนาะ <laughs> ไม่ได้เข้าปาก มัน ติดจมูก ไปติดได้ยังไง อ่ะวันนี้มาดูผลงานกันนะครับ ตกลอยนะครับตกลอย ใต้ขี้ขมไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับลายตัวอยู่ โอเคสุดยอดมาก